ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านทางเข้ามาด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ กับช่อง HEDA นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเห็นหลายๆคนนะคะ บอกให้เราสุ่มนะคะ โอเคจัดไปนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำการสุ่มที่คิดว่าคงไม่มีใครสุ่มนะคะ เป็นสุ่มกล่อง PMPL นะคะ ก็คือ PUBG Mobile Pro League นั่นเองนะคะ ก็ของค่อนข้างที่จะสวยนะคะ เป็นสีเขียวมิ้นท์เนาะนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าเป็นยังไงเนาะนะคะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่กำลังมองหาร้านเติม UC ราคาถูกกว่าเติมเอง เราขอแนะนำร้าน Golden Termgame ร้านเติมเกมราคาประหยัดและปลอดภัยแน่นอนนะคะ เพราะทางร้านเนี่ยใช้เพียงแค่เลข UID และชื่อตัวละครเพียงเท่านั้นนะคะ โดยทางร้านนะคะมีบริการเติมทั้ง UID ไทยและ UID ต่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย หากเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ สามารถทักไปได้ที่ Facebook Fanpage Golden Termgame หรือ add LINE ไปที่ @golden เติมเกม อย่าลืมแอดกันด้วยนะคะ ระวังจะหากันไม่เจอนะ
เดี๋ยววันนี้ก็จะสุ่มแบบพอหอมปากหอมคอนะคะ 10 กล่องแรกนะคะ ไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวังนะคะ ไปกล่องที่ 20 ค่ะ กล่องที่ 30 ค่ะ อันนี้ โอเคนะคะ ได้เสื้อออกมา กล่องที่ 40 ค่ะ ชุบ โอเคนะคะ ได้เป็นในส่วนของชุด PMPL นะคะ 2022 นะคะ ก็ โอเคนะคะ ทีนี้เนี่ยเราอยากอธิบายก็คือว่า เราคิดว่านะคะในส่วนของ Lucky นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ คือในส่วนของ Lucky เดี๋ยวทุกคนดูนะ Lucky ปุ๊บ อ่ะ เมื่อกี้ Lucky เราลดนะคะ อ่ะ ทุกคนเห็นปะนะคะ Lucky เราลดนะคะ ก็คือว่า Lucky มันลดนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ของชมพู Lucky ตรงนี้นะคะ ไม่ได้การันตีของชมพูนะคะ แต่ว่าเป็นการันตีว่าเราจะไม่ได้ของซ้ำนั่นเองเนาะนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ มานะคะ ก็ไปดูผลประกอบการนะคะ ก็เป็นในส่วนของชุดอันนี้เนาะนะคะ ก็ใช้ได้อยู่นะคะ แต่ถ้ามันสะบัดมันจะสวยมาก แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะ คาดหวังเกินไปมันก็ไม่สะบัดนะคะ แล้วก็ได้เสื้อตัวนี้มานะคะ เรามองว่ามันก็โอเคแหละใช้ได้นะคะ แล้วก็หลังจากนี้นะคะ เราอาจจะไม่ได้สุ่มให้ดูทุกกล่องแล้วนะคะ เพราะว่างบประมาณค่อนข้างที่จะจำกัดมากๆนะคะ เพราะว่า กล่องของมันจะเข้ามาเยอะมากเนาะ ก็อาจจะสุ่มบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าก็คงไม่ได้สุ่มทุกกล่องแล้วนะคะ ถ้าใครอยากสนับสนุนก็กดสมัครสมาชิกช่องได้นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะนะคะสำหรับวันนี้เนาะนะคะ ก็คงไม่มีอะไรมากมายนะคะสำหรับกล่องนี้เนาะนะคะ ก็ ใครอยากสุ่มก็ลองไปสุ่มดูนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้เนาะนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอที่เราทำนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว สวัสดีค่ะ